กรุงเทพมหานครระเบิดความสุขในเทศกาลสงกรานต์ เสียงหัวเราะดังลั่น คลอเคล้าเสียงเพลง EDM และน้ำที่สาดกระเซ็นทุกทิศทาง ผู้คนเล่นน้ำกันอย่างเมามัน ลืมสิ้นความกังวลทุกอย่าง แต่แล้วท้องฟ้ายามบ่ายก็ฉีกขาด รอยแยกสีม่วงดำขนาดมหึมา ปรากฏขึ้นเหนือวัดอรุณ ดึงดูดสายตานับพันให้เงียบงัน จากอีกมิติหนึ่ง มังกี้ดีลูฟี่ หัวเราะร่าด้วยความตื่นเต้น ในขณะที่เขากำลังแย่งเนื้อชิ้นสุดท้ายกับซันจิ ทันใดนั้นแรงดูดมหาศาลก็กระชากเขาออกจากเรือ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เนื้อของฉัน นารูโตะอุซึมากิกำลังฝึกวิชาเซียนอย่างมุ่งมั่นบนยอดต้นไม้ พลันแสงแปลกประหลาดก็กลืนกินเขาไปพร้อมกับต้นไม้ทั้งต้น โอ้ย อะไรกันเนี่ย ดัตเตะบาโย มิคาสะแอคเคอร์แมนกำลังพุ่งทะยานผ่านป่าในภารกิจตรวจการ แต่รอยแยกนั้นกลับฉีกผืนฟ้าเบื้องหน้าเธออย่างไร้ปราณี มิติแตกสลายงั้นหรือ อันตราย ตัวละครทั้งสามถูกเหวี่ยงเข้าสู่มหานครที่เปียกปอนนี้ ลูฟี่ลงกระแทกกลางวงน้ำที่กำลังเต้นรำ นารูโตะกลิ้งไปติดแผงขายส้มตำ มิคาสะลงจอดบนหลังคาบ้านไม้เก่า ก่อนที่ทุกคนจะเงยหน้ามองรอบตัวด้วยความงุนงง ผู้คนที่สนุกสนานในเทศกาลเริ่มแสดงสีหน้าแปลกๆ บางคนดูเหมือนความสุขกำลังถูกพรากไปจากดวงตา โอ้ย เจ็บก้นหมดเลย นารูโตะบ่นพลางลูบก้นป้อยๆ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ทำไมคนเยอะจัง แล้วทำไมมีแต่คนสาดน้ำใส่กัน ลูฟี่กระโดดไปมาด้วยความตื่นเต้น สนุกจัง เหมือนงานเทศกาลเลย มีเนื้อให้กินด้วยไหม มิคาสะสำรวจสภาพแวดล้อมอย่างระแวดระวัง พลังงานแปลกประหลาด และดูเหมือนว่าความสุขของผู้คนกำลังลดลงอย่างเห็นได้ชัด ทันใดนั้นเสียงสดใสก็ดังขึ้น เฮ้ย ระวังหน่อยสิคะ ส้มตำเกือบคว่ำแน่ หญิงสาวหน้าตาน่ารักในชุดลายดอกสงกรานต์กำลังถือถาดส้มตำและข้าวเหนียวอย่างชำนาญ เธอคือน้ำหวาน เธอเห็นท่าทางงุนงงของทั้งสามจึงยิ้มให้อย่างเป็นมิตร พวกพี่มาจากไหนกันคะเนี่ย แต่งตัวแปลกๆ นี่แหละค่ะ สงกรานต์เทศกาลปีใหม่ไทย สนุกสุดเหวี่ยงเลย ขณะที่น้ำหวานอธิบาย ผู้คนรอบข้างบางคนก็เริ่มซึมเศร้า ใบหน้าไร้ความรู้สึก และแสงสีในกรุงเทพดูเหมือนจะหม่นหมองลง เงาดำคล้ายหมึกบางเบาก็เริ่มก่อตัวขึ้นจากผืนดิน สัมผัสคนที่เดินผ่านแล้วดูดกลืนพลังงานของพวกเขาไป นี่มันอะไรกัน นารูโตะตาโต พลังงานชั่วร้ายเหรอ มิคาสะเตรียมพร้อมจะชักดาบ ไม่น่าจะใช่ปีศาจแต่มันดูดกลืนความสุข ลูฟี่จ้องมองด้วยแววตาจริงจัง นี่ต้องเป็นการผจญภัยครั้งใหม่แน่ๆ เงาดำเริ่มเข้ามาใกล้ ผู้คนกรีดร้องอย่างตกใจ ลูฟี่ไม่รอช้า พองลม Gear Fourth กำปั้นยางยืดยืดออกไปประทะกับเงามืด น้ำที่สาดกระเซ็นกลายเป็นหมึกดำทันทีที่ลูฟี่สัมผัส นารูโตะสร้างกระสุนวงจักรแล้วพุ่งเข้าใส่ แต่เงาดำกลับดูดซับพลังนั้นไว้ได้ มิคาสะใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ โชว์ผ่านหลังคาพยายามกันเงาออกจากผู้คน พวกพี่เก่งจังเลยค่ะ น้ำหวานตะโกนด้วยความประหลาดใจ หลังจากปะทะกับเงามืดครั้งแรก ทุกคนได้ข้อสรุปว่า พลังโจมตีแบบตรงๆ ดูเหมือนจะไม่ได้ผล แย่แล้วเงามันเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ น้ำหวานพูดด้วยความกังวล คนมีความสุขน้อยลงเรื่อยๆด้วย เหมือนโดนสูบวิญญาณไปเลย ลูฟี่พยักหน้า ถ้าคนไม่มีความสุข ก็ไม่มีงานเลี้ยง ไม่ได้การละ นารูโตะเสริมต้องหาทางช่วยพวกเขา แต่จะทำยังไงล่ะดัตเตอร์บาโย พวกพี่ต้องไปหาหลวงปู่มีชัยค่ะ น้ำหวานแนะนำ ท่านเป็นพระที่วัดเก่าแก่ย่านฝั่งธนบุรี ท่านรู้เรื่องโบราณรางเยอะ อาจจะพอช่วยได้ มิคาสะพยักหน้าเห็นด้วย ถ้าเป็นการโจมตีที่ไม่ใช่กายภาพ เราต้องพึ่งพาความรู้ทางจิตวิทยา ระหว่างทางน้ำหวานพาพวกเขาเลาะไปตามตรอกซอกซอยของกรุงเทพ หลีกเลี่ยงเงามืด และสอนเรื่องวัฒนธรรมไทยไปในตัว อันนี้ส้มตำครับพี่ลูฟี่ กินกับข้าวเหนียว น้ำหวานยื่นจานส้มตำรสจัดจ้านให้ ลูฟี่กัดคำแรกเข้าไป ตาวาวด้วยความประหลาดใจ อู้หู เผ็ดแต่ก็อร่อยชะมัด นารุโตะเหงื่อแตกพลัก เผ็ดจนหูดับเลยดัตเตะบาโย มิคาสะลองชิมอย่างระมัดระวัง รสชาติซับซ้อน น่าสนใจ พวกเขามองเห็นชาวบ้านกำลังทำพิธีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ด้วยน้ำหอมเย็นๆ นี่คือการขอพรจากผู้ใหญ่ และแสดงความเคารพค่ะ น้ำหวานอธิบาย แม้จะมีความทุกข์จากเงาดำ แต่ภาพเหล่านั้นก็ยังคงความสงบและงดงามไว้ได้ เหล่าฮีโร่เริ่มเข้าใจว่าวัฒนธรรมไทยนั้นลึกซึ้งกว่าที่คิด การเดินทางไปวัดของหลวงปู่มีชัยไม่ใช่เรื่องง่าย เงามืดทวีความรุนแรงขึ้น พยายามดูดเกลียนความหวังของผู้คนอย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาต้องต่อสู้และหลบเลี่ยงอย่างต่อเนื่อง จนมาถึงวัดร้างเก่าแก่ บรรยากาศเงียบสงบ แต่ก็แฝงด้วยพลังลึกลับ หลวงปู่รอท่านอยู่แล้ว เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากด้านใน หลวงปู่มีชัยนั่งสมาธิอยู่บนอาสนะเก่าแก่ แสงเทียนส่องให้เห็นรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้าอันเปี่ยมเมตตา พรายบางกอกไม่ได้เป็นปีศาจร้าย หลวงปู่เริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงที่สงบ แต่เป็นวิญญาณผู้พิทักษ์เมืองแห่งนี้มาแต่โบราณ แต่เมื่อกาลเวลาเปลี่ยนไป ผู้คนหลงลืมรากเหง้า ลืมคุณค่าแห่งเทศกาล ความเจ็บปวดและความเครียดแค้นก็กัดกินใจพราย จนกลายเป็นเงามืดอย่างที่พวกเจ้าเห็น ข้าแค่ต้องการให้พวกเขายังคงจดจำความงดงามของอดีต แต่พวกเขากลับละเลย เสียงทุ้มลึกก้องกังวานในความมืดรอบตัว แม้ไม่เห็นร่าง แต่สัมผัสได้ถึงความเศร้า นารูโตะถึงกับทรุดลง เขาไม่ได้ร้าย เขาแค่เจ็บปวด ลูฟี่กำหมัดแน่น งั้นเราต้องช่วยเขาไม่ใช่สู้กับเขา มิคาสะพยักหน้าเห็นด้วย วิธีการแก้ปัญหาไม่ใช่การกำจัด แต่การเยียวยาจิตวิทยา ถูกต้องแล้วหลวงปู่มีชัยกล่าว เทศกาลสงกรานต์คือจิตวิทยาของเมืองนี้ พวกเจ้าต้องฟื้นฟูความสุขแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับความสนุกสนานของคนรุ่นใหม่ ให้พรายบางกอกสัมผัสถึงความรักและความเข้าใจ แล้วเขาจะกลับมาเป็นผู้พิทักษ์ที่แท้จริงอีกครั้ง ความหวังจุดประกายขึ้นในแววตาของทุกคน แผนการวางขึ้น ฟื้นฟูจิตวิทยาสงกรานต์น้ำหวานเป็นผู้นำให้เหล่าฮีโร่กลับสู่ใจกลางเทศกาล ทุกคนคะ อย่าให้ความสุขของพวกเราหายไป เรามาร่วมกันสร้างความสุขให้พรายบางกอกกัน เธอตะโกนปลุกใจชาวเมือง เงามืดของพรายบางกอกปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง ใหญ่โตและน่ากลัวกว่าเดิม แต่คราวนี้ลูฟี่ไม่เข้าประทะด้วยความโกรธ แกไม่ใช่ monster แกคือเพื่อนที่กำลังเจ็บปวด เขาใช้ฮาคิราชัน คลุมกำปั้น แต่ไม่ใช่เพื่อโจมตี แต่เพื่อเปิดทางให้พลังงานบวกทะลุเข้าไป นารูโตะเข้าสู่โหมดเซียน ยืนนิ่งอยู่ตรงกลาง ส่งจักระแห่งความเมตตาเข้าสู่เงามืด มิคาสะใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิติ โชว์ไปมา ปกป้องชาวเมืองที่กำลังร้องเพลงและเต้นรำด้วยความสุข ผู้คนเริ่มนำพิธีรดน้ำดำหัวมาผสมกับการเล่นสาดน้ำที่สนุกสนาน เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง ความสุขที่แท้จริงเริ่มไหลมา เงามืดของพรายบางกอกเริ่มสั่นคลอน แสงสีขาวสว่างวาบเข้าแทนที่เงามืด พรายบางกอกกลับคืนสู่ร่างแห่งแสงสว่างอันงดงาม ข้าเข้าใจแล้ว ขอบคุณที่ไม่ทอดทิ้งข้า สงกรานต์กลับมาคึกคักอีกครั้ง ผู้คนเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ลูฟี่ นารูโตะ และมิคาสะมองหน้ากันด้วยรอยยิ้มที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ การผจญภัยครั้งนี้ยอดเยี่ยมจริงๆ ลูฟี่ประกาศ เราได้เพื่อนใหม่ด้วย นารูโตะจับมือน้ำหวาน มิคาสะพยักหน้า ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ได้มีแค่การต่อสู้ น้ำหวานยืนมองเหล่าฮีโร่ที่กำลังจะจากไปพร้อมรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจในบ้านเกิด รอยแยกมิติปรากฏขึ้นอีกครั้ง เป็นสัญญาณของการจากลา กรุงเทพมหานครกลับมาสดใส พร้อมพรายบางกอกที่เฝ้าคุ้มครองเมืองด้วยความรัก ความสมดุลระหว่างอดีตและปัจจุบันถูกฟื้นคืนมาอย่างสมบูรณ์ นี่คือเรื่องราวของการเยียวยา การยอมรับและมิตรภาพที่แข็งแกร่งกว่าทุกมิติ